ครับ อันนี้เป็นการทดสอบนะครับ น้ำปกติจะต้องเต็มตลอดนะครับ อันนี้น้ำจะหายไปเรื่อยๆนะครับ จาก foot valve ของเดิมนะครับเป็น เป็น foot valve แบบ พี วี ซี นะครับ รุ่นเก่า เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ให้นะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ อันนี้ของอิตาลีครับ ยอร์ก ค่อนข้างจะทนกว่า แล้วก็มีตะแกรงละเอียดกว่าครับ ในการกรองสิ่งเศษได้ดีกว่า ถ้าเกิดมีสกปรกสิ่งสกปรกอยู่ในถังนะครับ ครับสำหรับเคสนี้นะครับ มีงานเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือเกลียวตัวนี้เสียนะครับ เกลียวตัวนี้ตัวเมียเสียนะครับ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนตัวนี้ โดยข้อแม้จุดเชื่อมต่อต้องอยู่เท่าเดิมนะครับ ซึ่งมันไม่มีให้ต่อแล้วครับ เราจะต้องเอาตัวนี้ออกโดยเทคนิคพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับ เราตัดออกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ hot air ตัวนี้เป็นตัวเป่านะครับ ให้ร้อน แล้วค่อยๆเอาข้อต่อเดิมออกนะครับ เอาออกมาสำเร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ออกมาแล้วนะครับ เนี่ยเป็นชิ้นๆนะครับ ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราใส่ของใหม่เข้าไปนะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ ทำการเปลี่ยนข้อต่อแล้วก็ต่อท่อเข้าไปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ